ราะว่าเหรียญไม่ค่อยขึ้นกันเนาะพัฒนาก็เป็นเหมือนกัน สู้ๆนะคะแล้วก็ขยันไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย ไลฟ์สดด้วยแต่พัฒนาไม่ได้ไลฟ์เลยช่วงนี้มันร้อน ทอดนะคะทั้งมือใหม่และมือเก่านะคะ มือเก่าก็อาจจะท้อเพราะว่าเหรียญไม่ค่อยขึ้นกันเนาะพัฒนาก็เป็นเหมือนกัน สู้ๆนะคะอ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดวิวด้วยนะคะ แล้วเพื่อนก็จะมาเยี่ยมเรา เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพัฒนาจะเอาไปล้างแล้วไปต้มนะทอดนะคะทั้งมือใหม่และมือเก่านะคะ มือเก่าก็อาจจะท้อเพราะว่าเหรียญไม่ค่อยขึ้นกันเนาะพัฒนาก็เป็นเหมือนกัน สู้ๆนะคะผักชูรสเนาะคนอีสานเขาเรียกว่าผักชูรสมาลวกมาต้ม กินกับน้ำพริกค่ะ ที่จะเอาไปล้างพัฒนาเก็บหลังบ้าน ยอด จะดีจะปัง ต้องส่งทอดนะคะทั้งมือใหม่และมือเก่านะคะ มือเก่าก็อาจจะท้อเพราะว่าเหรียญไม่ค่อยขึ้นกันเนาะพัฒนาก็เป็นเหมือนกัน สู้ๆนะคะกินกับน้ำพริกจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอส่ง คลิปง่ายๆอยู่นะ สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้ซะ สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้สะอ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ค่ะกินกับน้ำพริกจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอส่ง คลิปง่ายๆอยู่ไม่มีคลิปส่งเราก็หา กิจกรรมที่เราทำอยู่ในบ้านส่งก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวครีเอเตอร์ทุก ตกเย็นมาหากับข้าวกินจ้า ไม่มีกับข้าวเลยไปตลาดก็ไม่ได้ร้อนกลางวัน ร้อนมากแมลงกับข้าวเย็น กับข้าวเย็นของพัฒนาเพื่อนๆกินกับน้ำพริก พัฒนาว่าจะกินกับน้ำพริกปลาร้า ทอดนะคะทั้งมือใหม่และมือเก่านะคะ มือเก่าก็อาจจะท้อเพราะว่าเหรียญไม่ค่อยขึ้นกันเนาะพัฒนาก็เป็นเหมือนกัน สู้ๆนะคะอ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ไม่มีคลิปส่งเราก็หา กิจกรรมที่เราทำอยู่ในบ้านส่งก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้สไงกันบ้าง ทำคลิปเรียวทำคลิปสั้นคลิปยาวถึงไหนกันแล้วเหนื่อยกันไหมคะ ท้อกันบ้างไหมคะ ในครัวจ้าบ๊ายบายขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสู้ๆจ้ะเพื่อนๆทุกคน ผักชูรสเนาะคนอีสานเขาเรียกว่าผักชูรสมาลวกมาต้ม กินกับน้ำพริกค่ะ ที่จะเอาไปล้างพัฒนาเก็บหลังบ้าน ยังไงกันบ้าง ทำคลิปเรียวทำคลิปสั้นคลิปยาวถึงไหนกันแล้วเหนื่อยกันไหมคะ ท้อกันบ้างไหมคะเป็นนะคะ แล้วเพื่อนก็จะมาเยี่ยมเรา เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพัฒนาจะเอาไปล้างแล้วไปต้มนะคลิปให้สม่ำเสมอ ส่งคลิปให้เป็นเวลาส่งคลิปไม่สเปะสปะ วันละสามคลิปเราก็ต้องส่งวันละสามคลิปทุกวัน จะดีจะปัง ต้องส่งอากาศร้อนแล้วก็กลางวันเนี่ยตอนแรกว่าจะไลฟ์ตอนเช้าเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์อีกแล้วเนี่ย อ่ะ สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดวิว ผักชูรสเนาะคนอีสานเขาเรียกว่าผักชูรสมาลวกมาต้ม กินกับน้ำพริกค่ะ ที่จะเอาไปล้างพัฒนาเก็บหลังบ้าน ยอด ตกเย็นมาหากับข้าวกินจ้า ไม่มีกับข้าวเลยไปตลาดก็ไม่ได้ร้อนกลางวัน ร้อนมากมาก จะดีจะปัง ต้องส่งไงกันบ้าง ทำคลิปเรียวทำคลิปสั้นคลิปยาวถึงไหนกันแล้วเหนื่อยกันไหมคะ ท้อกันบ้างไหมคะ งามงามพี่น้องจ๋า นี่แหละกับข้าว สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้ กินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยมีผักเนี่ยอร่อย เนาะ เป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆจ้าเป็นยังอากาศร้อนแล้วก็กลางวันเนี่ยตอนแรกว่าจะไลฟ์ตอนเช้าเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์อีกแล้วเนี่ย สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดปิว อ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ตกเย็นมาหากับข้าวกินจ้า ไม่มีกับข้าวเลยไปตลาดก็ไม่ได้ร้อนกลางวัน ร้อนมากไหมนะคะ แล้วเพื่อนก็จะมาเยี่ยมเรา เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพัฒนาจะเอาไปล้างแล้วไปต้มนะแรงกับข้าวเย็น กับข้าวเย็นของพัฒนาเพื่อนๆกินกับน้ำพริก พัฒนาว่าจะกินกับน้ำพริกปลาร้า กินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยมีผักเนี่ยอร่อย เนาะ เป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆจ้าเป็นยังเราก็ขยันไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย ไลฟ์สดด้วยแต่พัฒนาไม่ได้ไลฟ์เลยช่วงนี้มันร้อน ตกเย็นมาหากับข้าวกินจ้า ไม่มีกับข้าวเลยไปตลาดก็ไม่ได้ร้อนกลางวัน ร้อนมากมาพริกปลาทู วันนี้ว่าจะยำปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากกินหมูไม่อยากกินเนื้อค่ะเพื่อนๆในครัวจ้าบ๊ายบายขอทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสู้ๆจ้ะเพื่อนๆทุกคน งามงามพี่น้องจ้า นี่แหละกับข้าวอากาศร้อนแล้วก็กลางวันเนี่ยตอนแรกว่าจะไลฟ์ตอนเช้าเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์อีกแล้วเนี่ย สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดปิว ส่งเช้าเที่ยงเย็นคลิปยาวก็ส่งวันละคลิปก็พอแต่ต้องเน้นสามนาทีขึ้นไปค่ะเพื่อนๆยอดเหรียญมันจะวิ่งดี งามงามพี่น้องจ๋า นี่แหละกับข้าวค่ะกินกับน้ำพริกจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอส่ง คลิปง่ายๆอยู่ ขยันไปตอบคำคอมเมนต์เพื่อน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะ สู้ๆสักวันจะต้องเป็นวันของเราค่ะ พยายามส่งคลิป ให้สักกินกับน้ำพริกจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอส่ง คลิปง่ายๆอยู่สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดปิวสม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดปิว พริกปลาทู วันนี้ว่าจะยำปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากกินหมูไม่อยากกินเนื้อค่ะเพื่อนๆก็อ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ก็อ้วนมากเลย ลวกต้ม กินมันจะมีความหวานอร่อยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ขยันไปตอบคำคอมเมนต์เพื่อน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไหมคะกินกับน้ำพริกจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอส่ง คลิปง่ายๆอยู่สม่ำเสมอ ให้ตรงกับเวลาที่เราส่ง เขาบอกว่า ยอดปิว ผักชูรสเนอะคนอีสานเขาเรียกว่าผักชูรสมาลวกมาต้ม กินกับน้ำพริกค่ะ ที่จะเอาไปล้างพัฒนาเก็บหลังบ้าน ยอดแรงกับข้าวเย็น กับข้าวเย็นของพัฒนา